เงี่ยงหูฟัง ได้ยินเสียง เงี่ยงหูฟัง ได้ยินเสียง แมงอะไรสักอย่าง เอ๊ะสงสัยน่าจะเป็นแมงกระชอนป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการจับแมงกระชอนป่ะ ตามผมไปนะตามไปดูเลยตอนนี้ป่ะไปกันเลย ป่ะไปเลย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 ดีกว่า อ้าวมามามาขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยไฟส่องหน่อยไฟส่องหน่อยไปไปกันเลยนี่ก็ไปกับน้องสาวนะครับ นี่น้องสาวเจ้าของพื้นที่เดี๋ยวจะพากันไปจับแมงกะชอนตัวเป็นๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นโอ้โหดูดิตอนนี้เดือนหงายแจ่มฟ้าอือหือบรรยากาศเป็นไงครับนี่แสงสวยเลยป่ะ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 เดิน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 เดือนหงายแจ่มฟ้า คืนนี้อ้ายมาหาแมงกระชอน เดี๋ยว จะต้องผ่านด่านผ่านด่านผ่านด่านตรวจตรวจคนเข้าเมืองตรวจคนเข้าเมืองอ่าตรวจดูซิว่ามีเชื้อโควิดไหมอ้าวไม่มีแล้วผ่านได้ผ่านได้มา มานี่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 อ้าว โอ้โหยิ่งเดินเข้าไปใกล้นะครับยิ่งได้เสียงยินเสียงชัด ยิ่งใกล้ยิ่งชัดยิ่งใกล้ยิ่งชัดอ้าวใกล้เข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อย โอ้นี่น้องสาวก็ก้มลงไปแล้วอ้าว จับเลย อ้าว ไม่ใช่กินเข้าปากก็เหรอเนี่ยยังยังยังไม่กินครับท่านผู้ชมครับอ้าวได้อีกแล้วหนึ่งตัวสองตัว สองตัวแล้วสามตัวโอ้นี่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 อยู่นี่ตากล้องตากล้องส่องลงตรงนี้ส่องตรงนี้อ้าวดูวิธีการจับนะครับนี่เจ้าแมงกะชอนก็จะบินมานี่มีแสงไฟล่อแล้วก็มาชนกับสังกะสีหล่นลงที่พื้นจากนั้นก็ นี่จากนั้นก็ได้จับเลยจับเลยทีนี้อ่าใส่ภาชนะอ่านี่ในอ่างแล้วก็มีน้ำนะครับแมงกะชอนก็จะตกลงมาอยู่ในนี้ทีนี้ก็นี่นี่เลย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 ใส่ใน ถังอีกใบหนึ่งนะครับถังใบนี้ลึกๆพร้อมฝาปิดนะครับ นี่หาอะไรปิดวันนี้ดูกันจำดูกันจำๆเลยจำๆชัดๆเลยจำๆชัดๆเลย อ้าวปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบิดเดี๋ยวบิดเดี๋ยวบินออกอ้าว นี่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่ากิโลหนึ่งตกสองร้อยบาทเลยนะครับท่านผู้ชมครับสองร้อยบาทนี้ต้องรอคิวรอคิวกันยาวๆรอคิวกันยาวๆอ่านี่สำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศนะท่านผู้ชมครับ เราจะอ่ามาดูการจับแมงกะชอนก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับถ้าถูกใจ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 ก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะครับ อ่านี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับนี่ มาชมกันอีกอ้าวเดี๋ยวก่อนจากก่อนจากเอามาชมหน้าตาเจ้าตัวกระชอนน่ารักน่ารักเนี่ยดูสิยุเยียเต็มก้นกระ อ่าก้นกระแป๋งเต็มไปหมดเลยนะครับนี่มา อ่าก่อนจากก่อนจากเดี๋ยวมาดูดิเมื่อกี้นี่ตกลงหล่นลงไปอีกกี่ตัวแล้วเนี่ยอือหือนี่ถ้ารอจนสว่างนะครับก็จะได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามกิโล สามถึงห้ากิโลนะครับถ้าเดียเยสุก็ประมาณห้ากิโลห้ากิโลห้า สอง สิบว่าเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยอู้เป็นพันหนึ่งพันบาทเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับซึ่งสมัยก่อนนี้ต้องไปย่ำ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 แล้วถึงจะได้แมงกะชอนแมงกะชอนลอยขึ้นมาเหนือน้ำแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับนี่เอาไฟล่อหลังจากนั้นแมงกะชอนก็บินมาติดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็หล่นลงที่อ่างนะครับเราก็ใช้ไฟเนี่ยเป็นล่อนะครับล่อให้เขาเข้ามาตรงนี้แล้วก็หล่นลงตรงนี้อืม เป็นไงครับ คิดถึงอีสานบ้านเฮาไหมครับท่านที่อยู่กรุงเทพ บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ก็นี่เลยนะครับนี่มีคุณค่ามีโปรตีนสูงนะครับอ่ามีโปรตีนสูงมากเลยทีเดียวเลยนะครับนี้เราก็จะเก็บถังนี้นะครับกลับไปดูหน้าตาเขาชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับไปไปเราเตรียมตัวเดินกลับกันดีกว่ามาเดี๋ยวจะอ่านี่อ่าน้องสาวน้องสาวน้องสาวผมต้องเป็นคนนำทางพาไปอ้าวเตรียมเก็บของได้เลย มาอ้าวนี่ปิดฝาอ้าวยกขึ้นยกขึ้นอ้าวอ้าวมีแถมอีกมีแถมอีกไปบายบายอ่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปดูไปดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูชัดๆนี่เลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหยุเยอะเต็มไปหมดเลยโอ้เต็มกำมือนี่กำมือนี้ไม่ต่ำกว่าสามยี่สิบตัวยี่สิบตัวได้นะครับ นี่ดูกันสดๆชัดๆเลยนะครับอุ้ยจักกระเดียมจักกระเดียมจักกระเดียมมือ <laughs> อ่าจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้เดินวนไปวนมาวนไปวนมา นี่เป็นยังไงครับอ๋อนี่ย้อนมาดูย้อนมาดูนี่นี่ตอนนี้ไปเก็บภาพตอนที่เราไปเก็บเมื่อกี้นะครับอ๋อนี่มีแมงแมงอะไรตัวสีเขียวๆเนี่ยไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องถามน้องสาวดูนะครับว่ากินได้ไหมตัวนี้ปะปนมาด้วยนะครับมีประชากรประชากรปะปนมาด้วย <laughs> ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับแล้วก็ติดตามชมได้ทางเพจเปตาฮักอยู่ในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One